ขอเสียงปรบมือกับชุดการแสดงกลองสะบัดชัยจากโรงเรียนดอนแก้วหนึ่งพิทยาอ๋อยังมาจบเนาะ
ยังยังยังมาจบเตื้อนะครับ
มันนึกว่าจบแล้ว อันนี้ช่วงไฮไลท์ช่วงนี้
ไฮไลท์ไฮไลท์
อ่ะ เอาครับ ช่วงพีคเนาะช่วงพีค เอาพิธีกรงง อันนี้แต่ละขอเสียงปรบมือกับชุดการแสดงกลองสะบัดชัยจากโรงเรียนดอนแก้วเนวิปัญญาฟังไปไหนกันเต้นะครับอยู่บนเวทีก่อน ในโอกาสนี้เจ้าขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีคุณนพดล ณ เชียงใหม่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วได้ให้เกียรติมอบของขวัญวันเด็กขึ้นกับชุดการแสดงชุดแรกจากโรงเรียนดอนแก้วเนรมิตปัญญาเจ้าของการเรียนเชิญเจ้า